สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับกลินดาคุกกี้ collabo ตัวใหม่ บอกเลยว่าน่ารักจัดนะครับ แล้วก็ หลายคนเนี่ยชื่นชอบเนอะทั้งเนื้อเรื่องในเกม แล้วก็การออกแบบตัวละครโคตรดูดีไปเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด special สายเวทมนต์ตำแหน่งก็จะเป็นแนวหลังนะครับ นี่เลย cool time skill เนี่ยอยู่ที่ 14 วิ ถ้าเทียบกับเวทแนวหลังนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ ปานกลางแอบไปทาง ช้าเล็กน้อย <laughs> แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เวทแนวหลังตัวนี้อยู่ที่ 12 วินะครับ ดังนั้นก็จะมีความแบบแอบช้านิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ของผู้อัคคี เพราะว่าแนวหลังส่วนใหญ่ก็ออก skill ประมาณตัวที่ 3ประมาณนั้นเลย ก่อนตัว heal หรือไม่ก็หลังตัว heal นะครับ ต่อมา skill ผู้ที่แสนเจิดจ้านะครับ คุกกี้กลินดา จะขี่ฟองสบู่ขึ้นไป แล้วปรากฏตัวท่ามกลางดอกไม้ไฟนะครับ และแสงสีสุดตะการตาศัตรูที่โดนดอกไม้ไฟโจมตีใช่ไหม จะถูกลดพลังโจมตี ส่วนเพื่อนร่วมทีมจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มอัตรา critical ฟื้นฟู และโล่พลังชีวิตนะครับ จากการปรากฏตัวของคุกกี้กลินดาสำหรับคุกกี้กลินดา คุกกี้นั้นก็จะได้รับ buff ช่างเลิศเลอโอ้โหอ่านยากมาก ซึ่งหากเข้าร่วมการต่อสู้กับเอลฟาบา นั่นไงการแล้วมันต้องไปคู่กัน ก็จะเปิดการใช้งานเอฟเฟกต์ไม่เกรงกลัวสิ่งใด และจะเพิ่ม EXP ให้คุกกี้ทั้งสองได้รับเมื่อเคลียร์ stage นะครับ ก็คือไปคู่กันเก่งขึ้นได้ EXP เพิ่มขึ้นด้วย แต่ EXP นี่น่าจะเป็น ของเลเวลหรอ ของเลเวลหรือของแบบผู้เล่นอันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอได้คู่กันก่อนต่อมานะครับ เปอร์เซ็นต์ต่างๆณเลเวล 90 นะครับ ความเสียหายดอกไม้ไฟเสียหาย 1 ครั้ง จะเท่ากับ 127.8% ของพลังโจมตีนะครับลดพลังโจมตี 20% นาน 15 วินาที ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันนะครับ โล่พลังชีวิต 10% ของพลังชีวิตสูงสุดนาน 5 วินาที การฟื้นฟู 126.7% ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอัตรา critical 10% นาน 14 วินาที ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน เพิ่มความเสียหาย critical 12.5% นาน 14 วินาทีนะครับ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน <laughs> ซ้อนทับเฉยเลย แล้วก็ ฉันช่างเลิศเลอนะครับ เพิ่มการลดความเสียหาย 20% เพิ่มพลังโจมตี 20% นาน 14 วินะครับ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน แล้วก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ลินดา เอลฟาบาอีก 1320 ก็คือ 13,200 นะครับ เพิ่มพลังป้องกันอีก 8,500 เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 17,200 น่าจะ ไม่รู้ว่ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ มันต้องเอาไปบวกกันตรงนี้ก็น่าจะเยอะเหมือนกัน หลักประมาณคิดว่าน่าจะประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 15% ได้เลย อ่ะ คร่าวๆก็คือตัวนี้มันควรจะไปกับเอลฟาบาคู่ collabo กับเขานะครับ แล้วก็ skill คร่าวๆเนี่ยจะมีแบบลดพลังโจมตี มี damage มี heal มีฟื้นฟู มีโล่นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะอ่ะเดี๋ยวทีเนี้ยการเล่นนะครับ เอาตามตรง หลังจากที่เปิดตัวได้ประมาณวันหนึ่ง แล้วผมมาได้สังเกตใน arena นะครับ เอาตามตรงนะ arena ผมไม่เจอเลย เนื่องจากว่ามันทดแทนยาก patch นี้ถ้ามันจะทดแทนมันต้องทดแทนตัว meta ที่ damage โคตรจัดซึ่งคงจะยากครับ มันน่าจะรอเป็น meta ในส่วนของโหมด อาร์เคดอารีนา วันนี้เราจะได้รีวิวก็แค่เน้นการลงด่านแล้วก็ arena เบื้องต้นนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกมากต้องทำเข้าใจก่อน เพราะว่ามันคงสู้ลำบากมาดูกันบิสกิตผมใส่แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าครับ แต่ว่าจัดชุดใหญ่ไปเพิ่งเฉยแน่นๆ แล้วก็อันนี้ครับโจมตี off long cool time นะครับบิสกิต เพิกเฉยก็จะเน้นแรงมีอึดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการลงด่านก่อนเอลฟาบาผมยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจะให้ดู skill เบื้องต้นกันนะ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ได้ ต้องนู่นแหละประมาณ 4-5 วันนะ 3-4 วันก็น่าจะเริ่มได้แล้ว quest ก็จะเคลียร์ได้เยอะนะครับ ลองเอาอันนี้ละกันนะ 18 4 นะครับ ดู skill เบื้องต้นก่อน คือ skill เบื้องต้นนะผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร น้องน่าจะ เอาตัวรอดได้เนื่องจากมีฟื้นฟูตัวเองใช่ไหมครับ โหมดที่คาดว่าจะได้เป็น meta เนี่ยผมคิดว่าเป็นโหมด Arcade Arena นะ ตามคลิปอัปเดตเลย Arcade Arena ก็จะ มาใน patch ต่อไป ซึ่งเร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้นะครับดูว่าฟื้นฟูเป็นยังไง เนี่ยก็จะมีฮิลนะครับ แต่ว่าด่านนี้เป็นด่านเฉพาะไง เดี๋ยวกดป้าช่วยหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะครับ เห็นไหมมันจะมีฟองครอบตัวแล้วก็ออก skill ได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียว นี่นะครับทุกคน ในระดับที่เล่นนะครับ ฮิว ประมาณนี้มีฮิวป้ามีฮิวอะไรแสดงว่าฮิวได้หลายตัว ก็น่าสนใจนะถ้าไปกับเอลฟาบาเนี่ยน่าจะบึ้มบั้มกว่านี้แต่ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปด่านที่มันยากกว่านี้เอามาใส่ในองค์ประกอบทีมที่ตึงขึ้นแล้วดูกันว่ามันจะรอดไหมนะครับเอาสัก 18-8 ละกัน 18-8 ใส่เอลฟาบาใส่ป้าไปนะครับเราปรับเป็นหายากก่อน มันจะเพิ่มอัตราเสียหาย critical ซึ่งผมมองว่าเป็น buff ที่ดีในการลงด่านอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอันนี้เราก็จะมีตัวฮิวครบเลย ครบทีมเลยนะครับ ด่านนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ยากแล้ว ทุกคนดู skill เขาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีฟองสบู่แล้วก็แตกกระจายแนวหลังก็มีอาการกระเด็นได้นะครับดังนั้น ตัวละครเนี่ยมันออก skill ในการลงด่านผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันก็จะมีตัวที่เก่งกว่าหลายๆตัวเนี่ยเห็นไหม damage มันก็ไม่ได้แบกทีมขนาดนั้นนะครับความแข็งแกร่งต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์สายเวททั่วไปคือเปราะบางเหมือนกันทุกตัวนะครับ ดูปริมาณการ heal ผมอยากรู้ว่าถ้าเทียบกับกระต่ายเนี่ยมันจะประมาณไหน ก็ เราไม่ได้กดกระต่ายบ่อยก็ไม่ได้แย่นะช่วย heal ได้ประมาณหนึ่งครับเป็นกึ่ง damage อารมณ์เหมือนแบบยังไงอะเป็นเวทผสม support มาดูกันที่ arena นะครับเอาตามตรงผมเองก็ดันมาชิวๆยังไม่ได้รีบขนาดนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่า ในตาราง arena ของ top 100นะครับมันไม่มีใครจับมาใส่เนี่ยที่เขาเปิดตัวหรือว่าปิดตัวนะครับไม่ใช่ปิดนะปิดตัวก็จะเป็นการปิดส่วนใหญ่ จะเป็นลิลลี่ Eternal Shadow Milk สลับตัวไปมาอาจจะมีโดเอลสลับไปในบางทีมนะครับดังนั้น meta โหมด arena เนี่ยตัดไปได้เลยไม่ได้เป็นแน่นอนถ้ามันจะแทนอย่างที่บอกมันจะต้องแทนตัวนี้ Shadow Milk ไม่ก็ Lily Awake หรือไม่ก็แทนในทีมที่เป็น Eternal Sugar แบบนี้ทุกคนคิดภาพตามมันเป็นไปไม่ได้ครับ skill มันคนละโลกบิสมันโกงจริงๆครับเราต้องทำความเข้าใจดังนั้นในคลิปนี้ผมมองว่าถ้าจะเล่นจริงจังเนี่ยเดี๋ยวเราจะจับไปใส่ในทีม meta อันนี้แหละแต่จะลองแทนในส่วนของ Shadow Milk นะครับ มันสายเวทนี่หว่า สายเวทนะทุกคน คิดว่าไหวไหมผมว่าไม่ไหวหรอก ไม่ทันออก skill ด้วยมั้งดูจากรูปเกมเนี่ยทีมก็จะมีการเลื่อนตัวละครเป็น 2-1-2 นะครับ ลองดูกัน ใน rank ที่ไม่ได้สูงมากด้วยโอกาสโดน แต่ว่าคนนี้ตำรา7อาจจะชนะได้นะครับ ของค่อนข้างแตกต่างกันแต่คิดว่า มันไม่ใช่ตัวแบกอะ่ะต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ special ถ้าไม่ใช่ special ที่ทางเกมปล่อยมาเนี่ยตำราเขาแค่เลเวล7นะครับและทีมเรา full กว่าทุกอย่างด้วยเรากล้าพูดอย่างนี้เลย คือจริงๆเราเล่นแค่4ตัวเราก็น่าจะสามารถชนะเขาได้นะครับอันนี้ดูแบบคร่าวๆอ่ะดังนั้นเห็นไหมตัวละครเขามีความเปราะบางตามสไตล์สายเวทบางไม่พอ damage เบา และไม่สามารถยืนได้ดังนั้นมันก็จบตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ arena ถึงไม่มีคนใช้ อ่ะทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกต้องรอ อาร์เคดอารีนาใน patch ถัดไปเท่านั้นเลยถึงจะได้เจอการโชว์ศักยภาพของน้องนะครับ แต่ว่า skill สวยสิ่งตกแต่งในเมืองมีเยอะมากใน patch นี้อย่าลืมไปแลกกันที่ร้านค้าของวิกเก็ตนะครับกลินดากับเอฟาบาเนี่ยอันนี้ก็ของค่อนข้างแตกต่างกันนะถึงตำราเขาจะตันแต่ผมมองไส้ในเขาอาจจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะครับ การจะเล่นในตำแหน่งตัวยืนมันไปยืนตัวที่3ตัวที่4นะนั้นก็จะมีความแบบยากนิดหนึ่งกว่าจะได้ออก skill ถ้าเป็นตัวที่2ตัวที่3เนี่ยยังพอมีโอกาสรอดเพราะว่าอาจจะออก skill ทันนะครับโอเคแตกเห็นภาพเลยว่า มันจับมาเล่นใน arena ปัจจุบันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ผมใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าอยู่ใน rank แบบ master ขึ้นไปอ่ะมันไม่ไหวแล้วเนี่ยกดไปก็โดนนะครับ Shadow Mule มันทำอะไรได้มากกว่า Eternal มันทำอะไรได้มากกว่าถูกไหมครับ damage ก็คนละเกณฑ์กันเลยเรียกว่าคนละเซิร์ฟเลย <laughs> เนี่ยโดนล็อกยังไม่ทันอะไร คุณต้องมีแบบความแข็งแกร่งประมาณหนึ่งกับ skill ที่ปกป้องตัวเองมากกว่านี้หรือไม่ก็มีการบล็อก buff ช่วงต้นเกม buff แบบไม่โดน damage อะไรแบบนี้ไม่งั้นไม่รอดครับจริงๆ ทุกคนพอจะเห็นภาพนะครับสำหรับกาลินดาตัวนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะได้เป็น meta ไหมหรือว่าจะได้หยิบจับมาใช้ไหมเนี่ยเรารอดูว่า arcade เขาจะมีอะไรยังไงแต่ในคลิปอัปเดตครับขึ้นมาแล้วน่าจะเป็น 7 vs 7 แล้วก็เกรดน่าจะต่ำกว่า Epic นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในคลิปอัปเดตผมไม่เห็นตัว Epic ไม่เห็นตัวที่สูงกว่า Epic ขึ้นไปเลยนะครับโอเคใครที่ต้องการนะครับทั้งกลินดาแล้วก็เจ้าคุกกี้เอฟาบาเนี่ยอย่าลืมทำกิจกรรมกันครับตัวนี้น่าเก็บมากไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ